ผลนิด้าโพล
ค่ะ
ที่ล่าสุดเนี่ยทำไมอยู่ดีๆเนี่ยความนิยมของตัวแคนดิเดตนายกคุณอนุทินมันพุ่งขึ้นมาสูงมากใช่ไหมคะ
ก้าวกระโดด ก้าวกระโดดเลยล่ะนะคะใช
ก้าวกระโดดนะคะแล้วก็มาใกล้ๆเคียงกับคุณเท้ง
่
ก็ต้องดูว่า
อันนี้นะเรายังไม่ได้เทียบกับการเลือกตั้งครั้งก่อนก่อนนะเอาเฉพาะของ
อย่างอย่างเดี๋ยวจะเทียบให้ดู
เอาเฉพาะของการเมืองยุคนี้เราหกแปดหกเก้ามาเนี่ยนะคะที่มี
วันนี้เราคุยเรื่องยุทธศาสตร์ค่ะคุณผู้ชม
เอ่อที่มีผลโพลต่อเนื่องกันมา เราจะเห็นเลยว่าตัวเลขของคุณอนุทิน เอาตั้งแต่คุณอนุทิน เอ่อ ร่วมรัฐบาลกับนายกอุ๊งอิ๊งมาจนคุณอนุทินออกไป
ค่ะ
แล้วคุณอนุทินก็กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ แล้วก็ยุบสภาไป
อืม
แล้วก็มาสู่การ ลง หาเสียงเลือกตั้งในช่วงนี้เราจะเห็นเลยว่าคะแนนของคุณอนุทินเนี่ย มีความเปลี่ยนแปลง อย่างก้าวกระโดด
โอเค คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงก็จริง
อืม
แต่มันเปลี่ยนแปลงด้วยสถานการณ์การเมือง ด้วยโอเคละด้วยด้วยวิถีของการเอา มืออาชีพอย่างสามสามแม่ทัพเนี่ย
อืม อือฮึ อ่าฮะ
นะมาร่วมจอยอยู่ในรัฐบาล แล้วก็สถานการณ์ไทยกัมพูชาก็มีส่วนหนุนส่ง
อืม
แต่ถ้าสังเกตนิด้าโพลรอบที่แล้วเนี่ยเมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
ค่ะ
เดือนตั้งแต่ก่อนสิ้นปีนะคะ
อันนั้นคือการสำรวจทั่วประเทศ
ก็จะเห็นว่า ใช่สัดส่วนของคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจอ่ะ
สี่สิบกว่า
มีถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของตัวผู้นำคนที่จะมาเป็นนายก
ใช่ อ่าฮะ
ก็หมายความว่าใช่แหละ คุณเท้งความนิยมหล่นลง
อืม
คุณอนุทินความนิยมขึ้นจากสถานการณ์แล้วก็นโยบายรัฐบาล แต่คนไม่ตัดสินใจยังมีถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
ดังนั้นจึงต้องถามว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
อือฮึ
ก็ต้องไปดูที่นโยบายหาเสียงเลือกตั้ง
อืม
พรรคอื่นเนี่ยก็คือเข็นคนแคนดิเดตตัวเองเนี่ยขึ้นเวทีดีเบตถูกไหม
อืม อืม
ภูมิใจไทยประกาศไม่ขึ้นเวทีดีเบต
ผมพูดไม่เก่ง
อ่า ก็อาจจะคนคนมองตอนแรกก็อาจจะต้องคิดว่าเอ้ยอย่างงี้ความนิยมน่าจะตกนะ
อืม
แต่ปรากฏว่าไม่ขึ้นเวทีดีเบตแล้วไปทำอะไร
ทำงานไง
ตรงนี้แหละสำคัญคือทำงานหนึ่งแต่สองคือไปตามที่ต่างๆเนี่ยไม่ได้ขึ้นเวทีปราศัยใหญ่โตนะ
อืม อืม
ไปเดินตลาด
ออร์แกนิก ไปแบบออร์แกนิก
ไปวันเด็ก
อืม
ไปอยู่กับทหารบ้าง ลูกทหารบ้าง
อ่าฮะ
เดินตลาด ต่างๆ
เขาบอกว่านี่เป็นเขาบอกว่านี่เป็นความตั้งใจของคุณอนุทินเลยนะ คือใน ใน ในในการใช้
ก็
ใช้วิถีแบบนี้ในการลงพื้นที่อ่ะ
อาจจะเป็นสิ่งที่ทำแล้วมีความสุข
คือมัน ใช่เหมือนท่านบอกว่า ไม่ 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 เหมือนประมาณว่าถ้า ถ้าเท่าที่เราได้ฟังก็คือท่านบอกว่าไม่อยากจะเป็นลักษณะของการที่จะต้องไปนั่งจัดอีเวนต์ให้มันมีเวทีอะไรใหญ่โต
อ่าแต่สิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะ
มากมายเออแต่เดินลงไปหาประชาชนเลย
คือว่าด้วย character ตัวตนน่ะ
อืม
มันทำให้เกิดคลิปไวรัลแบบเยอะมาก ไม่ว่าจะคลิปที่อ่ะมีปฏิสัมพันธ์กับชาวบ้าน คลิปกิน
อ่า
คลิปคลิปกินนี่เยอะหน่อย
กินลูกชิ้น ล่าสุดได้กินลูกชิ้น
อ่า มีเล่นดนตรีบ้าง
อือฮึ
มีอะไรอ่ะ มีแบบบางทีมันก็มีคำตลกตลกเกิดขึ้นอ่ะอย่างล่าสุดแต่แต่นี้น่าจะเกิดหลังโพลแล้วเนาะไปเยาวราชหรืออตกที่มีคุณยายทำอาหารน่ะ
อ่า อ่าอ่าฮะ
แล้วคุณยายก็เล่าอะไรแล้วก็พูดคำว่าไอ้หนูขึ้นมา
เออเออ
เออแล้วท่านก็บอกโอ้ไอ้หนูเลยนะท่านก็ขำๆอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
มันก็เกิดคลิปไวรัลแบบนี้มากมายปรากฏว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันทำให้เกิดเสน่ห์ทางการเมืองอย่างประหลาด
มันเกิดความเอ็นดู อืม อีกภาพหนึ่งอ่ะที่หลายคนบอกว่าเป็นภาพที่ดูแล้วรู้สึกอบอุ่นแบบแบบสัมผัสได้ว่ามีความอบอุ่นอยู่ในภาพก็คือภาพที่แบบมีเด็กๆใช่ไหมคะ
อ่า เอออันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่แบบทุกซีนที่ไปแล้วเจอเด็กเนี่ย
วิ่งเข้ามาหาเออ
จะมีภาพของเด็กวิ่งเข้าหา
วิ่งเข้ามากอดใช
แล้วโดย่ที่คุณอนุทินก็คือยังเป็นไม่ได้แบบว่าไปพยายามดึงเด็กเข้ามาแต่เด็ก
อืม
ถูกดึงเข้ามาดูถูกดึงดูดเข้ามา
ใช่ใช่
คนก็ไปตีความว่า เออเนี่ย เด็กกับสัตว์เนี่ยเขามีสัญชาตญาณ
อืม
เด็กแล้วก็สัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยเขาจะรู้ว่าใครเนี่ยเป็นคนที่
สัมผัสได้อืม จิตใจด
ปลอดภัยไม่มีพิษีมีภัยเขาก็จะดึงดูดมาอ่ะสิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้มันไปเติมความนิยม
อืม มันเป็นคาริสมานะ
จนทำให้พอมันใกล้เวลาที่คนจะเลือกจริงๆเนี่ย
อืม
เสียงสวิงโหวตที่เคยแบบ
จาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
วันนี้
เหลือสิบสี่
เหลือ สิบสี่ นั่น นั่นก็อนุมานได้ไหม
ก็เป็นการเหลือสิบสี่ที่
เออ
น่าจะไปเติมคุณเท้งด้วยนิดหน่อยแต่ก็คือคุณเท้งมี
ใช่
ยี่สิบสี่จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เอาขึ้นได้นะคะ ของนีดาโพยกแรกเลือกตั้งหกเก้าเนี่ย ยี่สิบสี่จุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ เป็นคุณเท้ง ยี่สิบจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นคุณอนุทิน เสียงที่ยังตัดสินใจไม่ได้จากเดิมที่มี สี่สิบ เหลือ สิบสี่
ค่ะ
นะคะ ต่อด้วยคุณอภิสิทธิ์ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตามด้วยคุณยศชนัน โห อันนี้เพื่อไทยปวดหัวเลย เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ที่เหลือน่าจะไม่ได้ต้องพูดถึงละ